MPV ครึ่งปีหลังเดือดๆ กับการมาของ All New Honda BR-V โฉมใหม่ ที่คาดว่าประเทศไทยจะเปิดตัวเดือนสิงหาคม 2022 นี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ Autospinn Channel จะพามาพบกับ All New Honda BR-V Generation ที่ 2 ที่ได้เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งสำหรับประเทศไทยคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวช่วงเดือนสิงหาคมปี 2022 นี้ และมีความเป็นไปได้ว่าจะใช้โครงสร้างเดียวกัน และมารอลุ้นกันดูค่ะว่าเครื่องยนต์จะมาในรูปแบบไหน Honda BR-V Generation ที่ 2 ใช้พื้นฐานของรถต้นแบบ N7X ซึ่งเป็นรถ MPV ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูทันสมัยมากขึ้น ภายนอกรูปทรงกระทัดรัดเหมือนรุ่นก่อน กระจังหน้าใหม่ ไฟหน้าใหม่ การวางรูปแบบหน้าต่างที่ไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของ BR-V ภายในห้องโดยสารแบ่งเป็นที่นั่ง 3 แถวทั้งหมด 7 ที่นั่ง สะดวกสบายและใช้งานได้จริง นอกจากนั้นเทคโนโลยีก็มีมาให้เพิ่มเติมเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งจอเรือนไมล์ BR-V ขนาด 4.2 นิ้ว TFT และจอ Infotainment แบบทัชสกรีนขนาดมาตรฐาน 7 นิ้ว แน่นอนว่าห้องโดยสารใหม่จะกว้างขวางและมีที่วางแขนมาให้ด้วยค่ะ และที่สำคัญ Honda ได้ให้ความสำคัญกับพื้นที่และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกระหว่างเดินทางสำหรับผู้โดยสารทุกคน ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของ กระเป๋าหลังเบาะ ปลั๊กไฟแถวที่ 3 ที่วางขวดน้ำ 8 จุด ที่บังแดดพร้อมกระจกแต่งหน้าและโคมไฟค่ะ ระบบความปลอดภัยอย่าง Honda Sensing ก็ต้องมีมาให้อย่างแน่นอนค่ะ ทั้งรีโมท Engine Start พร้อมเปิดแอร์อัตโนมัติ ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อห่างจากตัวรถ กล้องมองหลัง ระบบตรวจจับรถคันหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Honda BR-V โฉมใหม่ในประเทศอินโดนีเซีย มาพร้อมเครื่องยนต์เวอร์ชันใหม่ขนาด 1.5 ลิตร iVTEC 119 แรงม้า แรงบิด 145 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ CVT ใหม่ ที่กล่าวกันว่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิงมากขึ้น สำหรับผู้ที่เฝ้ารอ All New Honda BR-V Generation ใหม่ที่จะเปิดตัวในประเทศไทย สามารถตามข่าวกันได้ที่เว็บไซต์ Autospinn นะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Autospinn Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ